ขอขอบคุณเพจผู้แปลฟีน่ามังงะสบายๆ สามารถอ่านกับใครได้ที่เพจนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ไปรับฟังกันเลย let's go
พวกเราอยากให้คุณตอบคำถามก่อนค่ะ ทีซีขโมยผลงานออกแบบของคุณหรือเปล่าคะคุณจวง ทีซีไม่ได้ขโมยผลงานของใคร ซื่อเจิ้งถิงคิดจะพูดอะไรกันแน่ หรือว่าเขายังสงสัยฉันอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจวงขโมยผลงานทีซีเหมือนกัน มันเป็นผลงานที่คุณจวงจะส่งให้กับผม แต่ผมไม่เห็นด้วยกับผลงานของเธอ ผมเลยให้ทีซีเป็นคนแก้แบบ แต่คุณจวงไม่รู้เรื่องอะไรด้วย เธอเลยเอาแบบไปให้กู้จือ เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิด คุณซื่อคะ คุณคิดว่าทุกคนที่นี่โง่อย่างนั้นหรอคะ ก็แค่พนักงานต่ำต้อยคนหนึ่ง มีค่าอะไรคู่ควรจะให้ทีซีเป็นคนแก้แบบด้วย จี้เฉิน ผมเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนดูนี่ นี่เป็นแบบต้นฉบับ แบบทั้งหมดคุณจวงใช้เวลาเขียนขึ้นมาภายในเวลาสองวัน แม้ว่าแบบพวกนี้มันจะเป็นแค่ดราฟต์ แต่ก็เค้าโครงชัดเจนออกแบบดีไม่แพ้ทีซีเลย งั้นผมจะขอใช้โอกาสนี้ประกาศให้ทุกคนทราบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป คุณจวงเนเน่จะดำรงตำแหน่งรองผู้จัดการฝ่ายออกแบบครับ หืม โอ้เรื่องจบสักที มากับฉัน จบเหรอ นายคิดว่ามันจบแล้วงั้นเหรอ ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้ นายเคยเชื่ออะไรฉันบ้างไหม จวงเนเน่ ฉันจัดการให้แบบนี้แล้ว เธอยังไม่พอใจอีกเหรอ ตั้งแต่ต้นจนจบ นายใช้ถ้อยคำหลอกลวงเพื่อปกป้องฉันมาตลอดงั้นเหรอ นายเรียกแบบนี้ว่าเรื่องจริงได้อีกงั้นเหรอ ตราบใดที่นายยังไม่เชื่อใจฉันแล้วก็ นายทำแบบนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้น เนเน่ บ้าจริง พังอีกแล้วเหรอเนี่ย กริง ฮัลโหลพี่ครับ ใช่พี่หรือเปล่า เจิ้งถิง ขอโทษที่พี่เพิ่งติดต่อมาตอนนี้นะ พี่จะบอกความจริงให้ฟังเดี๋ยวนี้ละ เจิ้งถิง วันนั้นที่พี่ไปหยิบเอกสารในห้องหนังสืออ่ะ พี่หยิบเอกสารมาผิด หยิบผิดเหรอ เอกสารที่นายหยิบให้พี่อ่ะ พี่เห็นว่าในนั้นเป็นแบบชุด พี่ก็เลยคิดว่านายเป็นคนออกแบบ ก็เลยเอามาใช้ต่อเลย เพราะฉะนั้นแบบที่พี่ส่งให้หมีนวก็หมายความว่าเป็นแบบของเนเน่ พี่ทำพลาดครั้งใหญ่เลย ทำเนเน่ลำบากซะแล้ว ฮะ แค่นี้ก็ชัดเจนแล้ว ฉันต้องรีบไปตามเนเน่กลับมา เนเน่ ลิซ่าของเธอเรียบร้อยแล้วนะ ฉันรออยู่ที่ร้านซุกี้แฮปปี้ เธอรีบมานะ โอเคชีอ๋อ โย่เนเน่ ใส่ชุดสวยขนาดนี้เพิ่งออกมาจากงานเลี้ยงเหรอ อ้าว พี่ไม่ได้ไปร่วมงานกับเขาเหรอ ฉันโดนลากไปหาลูกค้าน่ะ <laughs> เนเน่ ฉันได้ยินเรื่องแบบสุดนั้นแล้วละ ฉันเชื่อเธอนะ ขอบคุณนะคะที่เข้าใจฉัน เธอจะกลับบ้านใช่ไหม คือขณะนี้เรียกรถยากแล้วละ มา เดี๋ยวฉันไปส่ง <laughs> เกรงใจจังเลยค่ะ เราคนกันเองน่า เนเน่ ร้านสุกี้แฮปปี้ ถึงร้านพอดี โทรหาเนเน่หน่อยดีกว่า เอ๊ะ นั่นซีเอ๋อไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ วีซ่า เนเน่วีซ่าเธอเรียบร้อยแล้วนะ ฉันรอเธออยู่ที่ร้านสุกี้แฮปปี้ เอาเก็บไว้ในกระเป๋าก่อน คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้ง วีซ่าของเนเน่เหรอ เธอจะไปจากที่นี่เหรอ ซีเอ๋อน่าจะเก็บพาสปอร์ตไว้ในกระเป๋านั่น โอเค มีทางเดียวแล้วล่ะ ส่วนจื้อนายช่วยอะไรฉันหน่อยดิ เอ๊ะ คุณทำเงินตกนะครับ เงิน ฉันเอากระเป๋ามาด้วยเหรอ หืม รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ เกิดเรื่องแล้วกระเป๋าฉันหายไปไหนแล้วล่ะ ฮัลโหลซีเอ๋อมีอะไรเหรอ ฉันไม่ระวังอ่ะ ทำพาสปอร์ตเธอหาย แต่วางใจได้ ฉันทำประกันไว้ เดี๋ยวฉันพาเธอไปทำใหม่นะ ไม่เป็นไร เธอไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว พี่คะ รบกวนพี่ไปส่งที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ โอเค ถึงแล้วจ้า วันนี้ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ รบกวนพี่แย่เลย ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันนา ฉันไม่ยอมให้เธอกลับบ้านคนเดียวหรอกนา งั้นฉันไปแล้วนะ ทำไมพาสปอร์ตถึงหายได้ล่ะ หรือว่าต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นหรอ หรือว่าจริงๆแล้วในใจลึกๆของฉันไม่อยากไปจากซื่อเจิ้งถิงหรอ มาคิดดูอีกทีแล้ว วันนี้ซื่อเจิ้งถิงก็ออกโรงปกป้องฉันเต็มที่เลยนี่นา อะไรกัน ทำไมหัวใจของฉันถึงคิดแต่เรื่องของเขาล่ะ เขามีอะไรที่น่าจดจำกัน ผู้ชายแบบเขาน่ะ มันก็แค่คนที่ปากแข็งหยิ่งผยองคนหนึ่งเท่านั้นละ ไม่ได้มีค่าคู่ควรเลยสักกะติ๊ด เจอจอมโจรขโมยลูกพีชหน่อยเป็นไง ฮะ หู เธอทำไมนายมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ก็เพราะเป็นห่วงเธอนะสิ ไปเถอะ เข้าไปพักที่บ้านเธอก่อนแล้วกัน หา ฉันไม่ได้มาบ้านเธอนานแล้ว ใช่ ตั้งแต่ที่เราเลิกกันตอนนั้น แล้วที่นายมาที่นี่มีเรื่องอะไรกันแน่ ยังสงสัยฉันอยู่อีกงั้นเหรอ เมไม่ใช่อย่างนั้น ฉันไม่เคยสงสัยเธอเลยนะ เธอไม่ยอมเชื่อฉันเอง เรื่องขโมยแบบนั่นน่ะ ฉันก็ช่วยเธอเต็มที่แล้วไง มันก็น่าจะพอแล้ว จะบ้าตาย ทั้งๆที่ความจริงแล้วฉันก็สงสัยนี่นี่ แต่แค่ขอโทษเอง ทำไมฉันถึงพูดออกมาไม่ได้ล่ะ จอก เออ ฉันหิวน่ะ ฮะ ท่านประธานใหญ่ไม่ได้ทานข้าวเย็นเหรอคะ เอิมฉันขอเข้าไปดูครัวก่อนว่ามีอะไรกินได้บ้าง นายกินบะหมี่ได้ไหม เนเน่ อะไร กลับบ้านเรากันเถอะนะ บ้านหลังนั้นฉันไม่อยากกลับไปอีกแล้ว ยังไงวันนี้แบบชุดที่เธอเป็นคนออกแบบก็ได้เผยแพร่ต่อสาธารณชนแล้ว และแบบชุดนี้ก็ไม่มีใครทำได้นอกจากเธอแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเธอต้องเป็นคนรับผิดชอบโปรเจกต์ต่อ ฉันเข้าใจสิ่งที่นายพูด แต่ว่าฉันไม่อยากอยู่ที่ตี้หาวแล้ว ซื่อกวางซงจะฟ้องเธอ เธอไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น บ้านที่เธอซื้อกับเงินที่เธอมีมันอาจจะไม่พอ ยังไงถ้าอยู่ที่บริษัทจะได้รางวัลค่าออกแบบสองแสนนะ สองแสน มีรางวัลสองแสนด้วยเหรอ งั้นก็ดีหน่อย ได้ ถ้ามันสามารถมีเงินเข้าบัญชีฉันได้ งั้นฉันจะอยู่ที่ที่หาวต่อ งั้นกลับบ้านกันเถอะนะ จริงๆแล้วซื่อกวางซงคอยจับตาเธออยู่ ที่นี่ก็ไม่ได้ปลอดภัยนัก ดังนั้นเธอกลับไปอยู่กับฉัน ได้ ฉันรับปาก แต่ว่าฉันจะนอนที่ห้องรับแขก ฮ่า อยากจะไปก็ไปไม่รอด ต้องกลับมาตายรังเหมือนเดิม ใส่ชุดนี้มาทั้งวันแล้ว ควรเปลี่ยนได้แล้วมั้ง แต่ชุดอยู่ในห้องนอนหมดเลยอะ ถ้าฉันเข้าไปตอนนี้ เขาต้องคิดว่าฉันอยากนอนกับเขาแน่ๆเลย วุ่นวายจริงๆ เอ๊ะ เสียงรถนี่นา เอ๊ะ ซื่อเจิ้งถิงจะออกไปไหนน่ะ คุณนายครับ ผมปูเตียงเรียบร้อยแล้วครับ คุณลุงหลี่ ดึกขนาดนี้ซื่อเจิ้งถิงจะออกไปไหนคะ มีหุ้นส่วนบางคนไม่ได้มาร่วมงานนะครับ คุณชายก็เลยจะออกไปเจอพวกเขาหน่อย เดาว่าคืนนี้คงไม่ได้กลับมานะครับ หรอคะ ไม่กลับมาจริงๆหรอ งั้นก็ดี ฉันจะได้ไปนอนในห้อง ไม่มีเจ้าซื่อเจิ้งถิงนั่นก็ดี ฉันจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ โอ้ อาบน้ำแล้วสบายจังเลย อืม ใส่ชุดนอนสบายๆหน่อยละกัน เอ๊ะ เสียงประตูหรือว่า ซื่อเจิ้งถิง ได้ งั้นฉันไม่ได้แล้วนะ ให้ยี่เฉินไปคอยดูแลเขาแล้วกัน จริงๆเลยฉัน โชคร้ายจริงๆ แล้วฉันมาหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าทำไมล่ะเนี่ย ทำไมจู่ๆเขาก็กลับมาล่ะ ฉันจะทำยังไงดี ฉันไม่อยากอยู่ในตู้เสื้อผ้าจนถึงเช้าหรอกนะ โอ้ วันนี้เหนื่อยมากเลยไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ดีเลยถือโอกาสตอนที่เขาไปอาบน้ำนี่แหละ เออ อะเนเน่มาทำอะไรในนี้อ่ะ เอ่อ คือฉันสงสัยว่าทำไมตู้เสื้อผ้าสวยจังก็เลย มีอะไรที่น่าสงสัยอีกนะ มาเถอะไปบนเตียงดีกว่า ฮะ เฮ้ย ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ อู้ ซื่อจังถิง ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ นายทำแบบนี้ไม่ผิดกฎหมายนะรู้ไหม อ๋อ งั้นเหรอ งั้นทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะ หือ เนเน่ ร่างกายเธอยังดีใจกว่าอีกนะ ซื่อจังถิง แต่บ้าเอ้ย อย่าทำให้ฉันเกลียดเลยได้ไหม เนเนเน่ ซื่อจังถิง สรุปแล้วนายเห็นฉันเป็นอะไรกันแน่ นายเห็นฉันเป็นของเล่นของนายหรือเปล่า ฉันไม่เคยมีค่าในสายตานายเลยใช่ไหม ฉันเปล่านะ ฉันแค่เห็นว่าเธอเข้ามาในนี้เลยนึกว่า นึกว่าอะไร อ่อยเหรอ คิดว่าฉันรักนายงั้นเหรอ ฉันชอบนายก็จริง แต่ว่าฉันมีศักดิ์ศรีมากพอ ฉันแค่จะเข้ามาหยิบชุดนอนไม่ได้มาหานาย เนเน่ ฉันเข้าใจแล้ว ขอโทษนะ ฉันไม่ได้นึกถึงใจเธอเลย ฉันควรจะรีบขอโทษเธอตั้งแต่แรก คำขอโทษนี้มันสายไปแล้ว นายมันบ้าที่สุด ใครใช้ให้นายมารังแกฉันฮะ ทำไมถึงไม่เชื่อใจฉัน นายคิดว่าคำขอโทษของนายมันมีประโยชน์หรือเปล่า เนเน่ ฉันรู้ว่าเธอน่าจะไม่รับคำขอโทษจากฉัน แต่ว่าฉันพูดมันออกมาจากใจจริงๆ ซื่อเจิงถิง ความสัมพันธ์ของเรามันซับซ้อนเหลือเกิน ถ้าจะให้พูดแล้วก็ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มีอะไรเหมาะสมกันเลย งั้นเราหย่ากันเถอะ เธอพูดอะไรเนี่ย ฉันพูดเรื่องจริง พวกเรายอมเจ็บกันอีกแค่ครั้งเดียว แล้วหลังจากนี้เราจะได้มีชีวิตที่สวยงามกว่านี้ แยกกันเดินคนละทาง เน่เน่ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันกลัวว่าไม่ช้าก็เร็ว ฉันคงได้เกลียดนายแน่ ฝันดีนะ ก๊อกก๊อกก๊อก คุณหนูหลับหรือยังครับ ยังเข้ามาเลย คุณหนู ตู้เย็นผินเอาเอกสารมาให้ครับ เอกสารเหรอ นี่เป็นเอกสารที่ซีเอจัดการให้งั้นเหรอ เนเน่จะไปต่างประเทศเหรอ โอเค วันนี้ฉันจะดำรงตำแหน่งใหม่ในตี้ฮาว จวงเนเน่สู้ๆ หืม จวงเนเน่ ตกลงฉันจะหย่ากับเธอ